สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการชิงช้าสวรรค์แล้วครับเวลาดีๆ 4:30 นี้ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับเป็นรายการที่มีทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะมีการร้องเต้นเล่นดนตรีมีความสามารถมีละครมาให้กับผู้ชมได้ชมกันแต่คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ทราบกันอยู่นะครับว่าทั่วทั้งประเทศไทยหลายๆจังหวัดนะครับกำลังประสบภัยน้ำท่วมกันอย่างมหันต์ทีเดียวนะครับบังเอิญกระแสน้ำตอนนี้ก็เริ่มมาแถวจังหวัดปทุมธานีอยู่ในบริษัทใกล้ๆบริษัทเวิร์กพอยท์ที่เรากำลังบันทึกเทปกันอยู่ตรงนี้ดังนั้นรายการชิงช้าสวรรค์ของเราก็ยังมีดำเนินต่อนะครับแต่ว่าจะเป็นเทปพิเศษครับคงยังสนุกเหมือนเดิมนะครับมีทั้งละครมีการประกวดมีการแข่งขันกันสนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับติดตามชมรายการชิงช้าสวรรค์ของเราได้ณบัดนี้เลยครับ
ช่วงชิงช้ามาโชว์วันนี้ เราขอรวบรวมประมวลภาพความประทับใจ หลากหลายความสามารถของผู้ร่วมรายการสำหรับวันนี้ไปชมความสามารถด้านการร้องเพลงกันครับ
โอ้ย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 
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ 4 โมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กล้าหน่อยนะคุณพี่ กล้าสีหน่อยสิพี่จ๋า มา มา มาเลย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 มา อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
โอ้ลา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 โอ้ลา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 โอ้ลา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 โอ้ลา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 โอ้ลาเลโอ้ดิวลาเลเลดิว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 อุ้ยลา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 โล